มันทำให้เราเนี่ยต้องต่อสู้กับนิสัยเก่า ซึ่งก็ วนเวียนวนเวียนชวนเราทำแต่เรื่องเก่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแต่เราฝึกบ่อยๆ วินัยเป็นการฝึกบ่อยๆ จนกลายเป็นอุปนิสัย วินัยฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องการฝึกบ่อยๆ จนเกิดอุปนิสัย ฉะนั้นถ้าการฝึกบ่อยๆ แปลว่าเราทำได้ เพียงแต่เราจะเลือกตัดสินใจทำหรือไม่ทำ ด้วยเหตุนี้ตอนต้นจึงถามว่า เราเชื่อจริงๆหรือเปล่าว่าพระวจนะตั้งแต่หน้าแรกถึง พระคัมภีร์เนี่ยหน้าแรกหน้าสุดท้ายเป็นพระวจนะของพระเจ้า เราเชื่อเป็นพระคำพระเจ้าจริงๆไหม ถ้าเราเชื่อจริงๆ เราปรารถนาจะเอ็กซ์ไซส์มันจริงๆไหม เอามาใช้จริงๆไหม หรือเพียงแค่จะรู้ มันมันไม่เหมือนกับยานะ ยาเนี่ยเรากินเข้าไปมันก็ไปเกิดฤทธิ์ใช่ไหม ไม่ต้องเอ็กซ์ไซส์เลยนอนเฉยๆ เดี๋ยวพาราเซตามอลมันก็เข้าไปรักษาโรคปวดหัวของเรา แต่พระวจนะของพระเจ้าเรารับเข้าไป มันต้องเอ็กซ์ไซส์ มันก็เหมือนคนโยนดัมเบลให้เราอะ โอเค นี่ลูกเหล็กนะ ที่เหลือคุณไป และคุณจะมีกล้าม แต่เอาดัมเบลไปตั้งไว้อยู่บ้าน ตั้งให้มันสิบปี มันก็ไม่ขึ้นกล้าม ไม่ขึ้น พระคัมภีร์ก็เหมือนกัน นะครับ นั้นขอพระเจ้าช่วยเราที่จะต้องฝึกตรงนี้ครับ เรื่องของวินัย ความดีของเรามาจากพระเจ้าให้เราอ่านฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสามด้วยกัน ฟิลิปปีบทที่สองข้อสิบสามเพื่อเราจะยืนยันว่า พระเจ้าทรงทำสิ่งที่ดีในชีวิต ตั้งต้นการดีในชีวิต และให้เราเอ็กซ์ไซส์ความดีนั้นนะฮะ พบไหม หนึ่งสองสาม เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่าน ให้ท่านมีใจปรารถนาทั้งในประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ พระเจ้าเป็นผู้ทรงทำกิจวงเล็บฮะกิจที่ดี หรือกระทำสิ่งที่ดีในชีวิตของเรา และมิมากกว่านั้นพระองค์ทำอะไรครับ ทำให้เรามีใจ มีความปรารถนา กระตุ้นเรา บอกกับเราว่า เราเนี่ยจะต้องทำสิ่งที่ชอบพระทัยพระเจ้า เห็นไหม พระคัมภีร์ใช้คำว่าชอบพระทัยไม่ใช่บอกว่าทำสิ่งที่ดี ใช้คำว่าชอบพระทัย เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราทำสิ่งที่ดีมันอาจจะไม่ตรงกับน้ำพระทัย มีเยอะไป ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องเป็นเรื่องบาปนะ ไอ้สิ่งที่ไม่ตรงกับน้ำพระทัย แต่เป็นความคิดเห็นของเรา ตัวอย่างเช่น เจฟทา เจฟทาเนี่ยจะออกไปรบ ซึ่งเขาก็ต้องไปรบ พระเจ้าบอกให้เขาไปรบกับศัตรู แต่เจฟทาบอกว่า ถ้าใครก็ตามเนี่ย ถ้าพระเจ้าให้ชนะนะ ใครก็ตามที่วิ่งมาต้อนรับเขาเนี่ยนะ เขาจะเผาถวาย เออเขาก็ โอเคนะ อารมณ์ดีเลยล่ะ เรียกว่าตั้งใจเจตนาดี แล้วก็ทุกครั้งเนี่ย ไอ้คนที่ วิ่งออกมารับเขาทุกครั้งที่บ้านเขาอ่ะ มันเป็นสัตว์ ซึ่งเขาโอเค การจะเสียสัตว์สักตัวหนึ่ง เผาถวายพระเจ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่วันที่เขารบชนะลูกสาวเป็นคนวิ่งออกมา โอ้ มัน ลูกสาวที่เป็นพรหมจารีด้วย หมายความว่า เขาต้องเสียคนที่เขารักไป แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้เรียกร้องอะไรกับเขาเลยนะว่าโอเคถ้าเราจะช่วยเจ้าให้รบชนะนะเจ้าต้องเผาลูกสาวเป็นเครื่องบูชาเราไม่เคยมีพระประสงค์แบบนั้นเป็น offer ของเจฟทา แต่ว่าเจฟทาก็ดีอยู่นะก็ ทำในสิ่งที่ตัวเองบนไว้ จริงแต่ว่าสูญเสีย เสีย แล้วบางครั้ง เราทำอะไรที่ดีที่มันไม่ใช่น้ำพระทัย เยอะเหมือนกันนะ มันไม่จำเป็นต้องเรื่องบาป ดังนั้นขอให้เราจำพระคัมภีร์ข้อนี้ให้ดีนะครับ มันต้องมีคำถามว่าใช่น้ำพระทัยพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการหรือไม่ และสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำไม่จำเป็นต้องเกิดผลดี เชื่ออย่างนั้นไหม เราเชื่ออย่างนั้นได้ไหม เพราะเรามักจะจำพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในโรมบทที่แปดใช่ไหมฮะบอกว่าพระเจ้าจะให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง ถ้าเกิดผลดีในทุกสิ่งทำไมเปาโลเรือแตกบ่อยเหลือเกิน ทำไมถูกเฆี่ยนบ่อยเหลือเกิน ทำไมถูกหินขว้างบ่อยเหลือเกินอดกินอดข้าวบ่อยทำไมไปประกาศที่ฟิลิปปีต้องติดคุก เขาเชื่อฟังทุกอย่างเลยอะ แล้วก็รู้ว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า เขาอธิษฐานในสองโครินธ์บอกว่าขอให้หนามออกจากชีวิตแต่สิ่งที่เขารับได้รับก็คือคำหนุนใจจากพระเจ้าบอกว่าการมีคุณของเราแก่เจ้าก็มากพอแล้ว suffer ต่อไป ทนทุกข์ต่อไป สมดุลนะฮะ พระเจ้ามีเหตุผลของพระองค์แล้วก็หลังจากที่พระองค์ทรงทำอะไรมันมีผลดีตามมาจริงๆแต่ว่าในเวลาที่ก่อนจะไปถึงผลดีบางครั้งมันผ่านประสบการณ์ความทุกข์ยากก่อน มันผ่านเหตุผลที่ ที่เราไม่เข้าใจ สติปัญญาที่เราคิดไม่ถึง นะครับความน่าผิดหวังเยอะแยะทีเดียว โอเค แต่ว่าเราเชื่อว่า สิ่งที่มาจากความการกระทำที่ตามชอบพระทัย ท้ายที่สุดต้องเกิดผลดี ท้ายที่สุดต้องเกิดผลดี อันนั้นเป็นความเชื่อความหวังใจ ท้ายที่สุดต้องเกิดผลดี คุณอดอาหารอธิษฐาน happy ไหมครับตอนอดอาหาร ยิ่ง บอกว่าจะอดสักสามวัน วันที่สองเหมือนลงนรกเลยใช่ไหม มีเหตุผลเยอะแยะทำไมวะ จะต้องมาทรมานร่างกายสังขารปานนี้ ทำไมพระเจ้าไม่ตอบง่ายๆ ทำไมมันถึงไม่ง่ายอ่ะก็พระเจ้าทำให้ไม่หิวไม่ได้เลย พระองค์จะตอบเลยไม่ได้หรือไง มันคงจะมีเหตุผลที่ทรมานเยอะแยะ แต่หลังจากนั้นที่เราเชื่อฟังแล้วเราก็พึ่งในฤทธิ์เดชของพระเจ้า เราพบว่าคำตอบที่มาภายหลังน่าชื่นใจไหมครับ น่าชื่นใจ การอัศจรรย์และสิ่งที่ใหญ่มันตามมาภายหลังน่าชื่นใจไหมครับ มันทำให้เราลืมความทุกข์ในวันนั้นได้เลย ลืมความลำบากในวันนั้นได้ โอเคมาฝึกสี่อย่าง สามหรือสี่อย่างสำหรับการที่เราจะเป็นคนที่กระทำในสิ่งดีอย่างเกิดผลนะครับ เราอ่านในทิตัสบทที่สามข้อที่สี่ สอง สาม สี่ก่อนนะทิตัสบทที่สามข้อสองถึงข้อสี่ก่อน ในข้อที่สองบอกว่าอย่าให้เขาว่าร้ายผู้ใดอย่าให้เป็นคนมักทะเลาะวิวาท แต่ให้เป็นคนสุภาพแสดงอัจฉาสัยไมตรีอันดีงามการแสดงอัจฉาสัยไมตรีอันดีงามเป็นการกระทำที่ดีนะครับข้อสาม เมื่อก่อนนั้นเราเองก็โง่ไม่เชื่อฟังหลงผิดเป็นทาสของกิเลสตัณหาและการเลิงสำราญต่างๆใช้ชีวิตอย่างเลวร้ายริษยาน่าชังและเกลียดชังกัน เห็นไหมครับเมื่อเมื่อก่อนนี้เราเราประพฤติด้วยความอะไรครับ โง่เขลาเราเข้าใจว่ามันดี เราเข้าใจว่ามันสนุกเราเข้าใจว่ามันใช่เราชอบ มันมีบางอย่างคลุม ตาเราให้มันรู้สึกสลัวสลัว ภาษาคนไทยบอกว่าเห็นผิดเป็นชอบนะฮะกงจักรจะตัดคอยังเห็นเป็นดอกบัวไปดมได้ นะ เขาเรียกว่าอย่างนั้นหลงเข้าไป อะไรที่ทำให้เรามัวเมาหลงเขาบอกว่า พระคัมภีร์เราเนี่ยพูดแรงกว่านะเราเป็นทาส นะถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องบอกว่าเป็นนางทาส ทาสของอะไร ทาสของกิเลสเข้าใจคำว่ากิเลสไหม กิเลสคือเครื่องผูกมัด ผูกมัดให้เราติดอยู่จนกระทั่งเราบอกว่าเราเลิกไม่ได้ เลิกจากนิสัยอันที่ไม่ดีของเรานั้นไม่ได้ นี่เป็นกิเลส เข้าใจคำว่าตัณหาไหม ตัณหาไม่ใช่เรื่องของกามารมณ์นะ ตัณหาเนี่ยมีความหมายว่าอยากได้ ในสิ่งที่ไปบำรุงชีวิตตัวเอง นะ แต่ว่ามันใช้ไปนานๆเนี่ยมันถูกใช้ไปในเรื่องของด้านเดียวคือด้านเพศ จริงๆความบาปความปรารถนาในด้านเพศนั่นคือราคะ ไม่ใช่คำว่าตัณหาราคะถ้าคุณมีตัณหาอยากนอนที่นอนนุ่มมากๆบ้าน้ำหอม รักรถสปอร์ตเกินเหตุอันนี้ตัณหาทั้งนั้นคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณเองความจริงไม่มีความสามารถที่จะมี มากเกินไป จนยอมทำลายชีวิตยอมอะไรทั้งหมด เป็นตัณหา เป็นตัณหา เราเห็นได้ในโฆษณาตลอดเวลาโฆษณานั้นตัวกระตุ้นตัณหา ใช่ไหมครับ กระตุ้นตัณหา ดังนั้น ถ้าเราเป็นทาสมันเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเลวร้าย แหมมันเปาโลขอโทษเปาโลได้บอกกับติตัสเนี่ยใช้คำเยอะมากบวกเข้าไปเยอะนะเลวร้ายสอง น่าริษยาเป็นเรื่องน่าริษยาน่าชัง เป็นเรื่องน่าเกลียดชัง แล้วข้อที่สี่เมื่อพระเมตตาและความรักของพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้เราทั้งหลายรอดได้ปรากฏในโลกเราสามารถเป็นคนใหม่เมื่อพระผู้เป็นเจ้าปรากฏขึ้น ก็เปลี่ยนชีวิตของเราจากไอ้การเป็นทาสนั้นเนี่ย ให้หลุดพ้นออกมา ดังนั้นตรงนี้มันชัดเจนเลยว่าเรานำตัวเราพ้นจากกิเลสตัณหาราคะเองไม่ได้ นะ สะกดมันไว้ได้ นะครับปลงมันไว้ได้แต่มันยังไม่ตายหรอกมันสงบนิ่งอยู่ในตัวรอวันผุดขึ้นมา แต่ถ้าพระเยซูคริสต์พระองค์ประหารมัน มันตายจากชีวิตของเรา นะครับ โอเคฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตใหม่เนี่ยหนึ่ง ใช้พระวจนะ ไม่ใช่แค่อ่านนะฮะ ไม่ใช่แค่อ่าน ใช้พระวจนะ โอเคในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดนะ เรา รู้จักพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับท่องกัน นะฮะ พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า เป็นประโยชน์ต่อไปนี้นะครับ สอน ตักเตือน แต่บางทีเตือนแล้วไม่ฟังเนี่ยใจมันดื้อว่ากล่าวสามแล้วนะครับ ปรับปรุงแก้ไข สี่แล้วนะครับ เห็นไหมพระวจนะพระเจ้าใช้ปรับปรุงแก้ไขผมถึงถามว่าเราเชื่อพระวจนะแล้วตั้งใจจะเอาไปใช้สักข้อหนึ่งให้มันเกิดผลในชีวิตตั้งใจที่จะใช้แบ่งปันคนกับคนอื่นไหม พระวจนะไม่ได้มีไว้สำหรับอ่านแล้วก็เก็บแล้วก็บันเทิงแล้วก็บอกใครต่อใครว่าเอ๊ะฉันรู้แล้วนะ แต่คุณไม่มีปัญหาทั้งสี่ประการนั้นสุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่าอบรมในทางธรรม เนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยอบรมใน ทางธรรมคือเพิ่มเข้าไปอีก พร้อมที่จะเป็นผู้นำ ทีนี้ข้อสิบเจ็ดเนี่ยน่าสนใจนะ เพื่ออะไรจุดประสงค์ของการใช้พระคัมภีร์ทั้งห้าประการนั้นเนี่ยเพื่อคนของพระเจ้า เราไม่ค่อยได้ยินคำนี้นะมาก Man of God เนี่ยเราได้ยินว่าพระเจ้าทรงเรียกโมเสสว่า Man of God แต่ตรงนี้พระเจ้าบอกว่าคนใดก็ตามที่ใช้พระวจนะพระเจ้าเนี่ยอย่างเนี้ย เชื่อแล้วใช้อย่างเนี้ย เป็นคนของพระเจ้า เป็น Man of God ใจของเราอยากเป็น Man of God นะอยากเป็นคนของพระเจ้านะ จริงๆพระคัมภีร์ไม่มีคำว่าผู้นำเลยนะ มีแต่ผู้รับใช้ของเรา กับคำนี้คนของพระเจ้า นะเอลิชาคนของพระเจ้า อย่างเงี้ย ใช่
นะครับหลังจากเจริญพุทธมนต์นะครับ
ฉะนั้น เพื่อคนของพระเจ้า
นะครับขอขอบคุณ
ขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับพลักพร้อมในการ
ครัวเด้อ
ทำดี
ครัว
ทุกอย่าง
เพื่อเขาจะอาหารนะครับ
พร้อมจะทำดีทุกอย่างไหม
งาน
ไม่ใช่บางอย่าง
แจกที่
อ่านละเอียด
เป็นภาษีน้องก็ขึ้นนะครับ
ว่า หนึ่งจะต้องพร้อมสอง
ถึงจะว่าแล้วก็ต้องกลับนะครับ
ต้องทำดี สาม
ก็ว่าแล้วต้องกลับเด้อคุณพ่อคุณแม่
ทุกอย่างนะ ก็หมายความว่าเราเลือกบางอย่างไม่ได้
สำหรับมื้อนี้ก็
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
กับผมก็ขอ
โดยปกติเนี่ยลองคิดดีๆก่อนเราไม่เป็นคริสเตียนก็ตามเนี่ยนะ
ขอบพระคุณนะครับ กับพี่น้องนะครับที่
เราทำบางเรื่องที่เป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
ได้มาร่วมงานนะครับ
จริงไหมจริง
ตั้งแต่เช้า
เราทำบางเรื่องเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเป็นนิสัยที่ดีอยู่แล้วนะเป็นเรื่องศีลธรรมที่ดี
และตัวประมือ พี่น้องของเจ้าภาพนะครับร่วม
แล้วเราก็มีเรื่องที่ไม่ดีอีกหลายๆเรื่อง
ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาคุณแม่พรพนานะครับของแม่เจิ้น
พอเวลาคนที่พูดถึงการเป็นคนดี เราก็จะยกสิ่งที่เราทำดีอยู่แล้ว
ก็ขอขอบพระคุณ
แต่เราจะไม่พูดถึงสิ่งที่เราควรจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลง
ท่านโดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับที่ผม
ไอ้ที่ไม่ดีตรงนั้น ใช่ไหมครับ
ลืมไม่ได้ก็คือคุณพ่อ
ฉะนั้นเวลาเราบอกบอกว่าเราต้องเชื่อพระเจ้า
คุณพ่อสงวนนะครับไฟพักนะครับ
เราเป็นคนบาปนะต้องต้องกลับใจเชื่อพระเจ้าแล้วผมไม่เคยฆ่าคนเขาจะพูดถึงสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็คือเขาไม่เคยฆ่าคน
คุณแม่ลำพวน ไฟพักหรือไปลำพูนนะครับเพิ่นก็
แต่เขาจะไม่พูดถึง
อนุโมทนาทำบุญด้วยนะครับใจเศร้า
คอร์รัปชันเขาจะไม่พูดถึงการด่าคนเขาจะไม่พูดถึงการโกหกที่เขามีเขาจะไม่พูดถึง
ถวายพระนะครับท่านก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วม
อะไรต่ออะไรที่เขาทำบาปเขาจะพูดสิ่งที่เขาดีอยู่แล้ว
ทำบุญนะครับร่วมทำบุญด้วยในช่วงนี้นะครับท่าน
แล้วพระคัมภีร์กำลังพูดถึงเราตรงนี้
เพชรชมพู
ที่กำลังพูดกับเราเนี่ย
โชคดีนะครับวันนี้สำหรับพอสงวนนะครับ
พรักพร้อมในการทำดีทุกอย่างหมายความว่ามีอะไรที่ดีที่เรายังไม่ได้ทำ
พร้อมด้วยคุณลำพวน ก็โชคดีนะครับวันที่สิบหกนะครับเป็นโชคดี
พระคัมภีร์อะไรครับที่บอกเราว่ารู้อะไรแล้วว่าดีแล้วยังไม่ทำแล้วก็เป็นบาปพระคัมภีร์อะไรครับ
ยินข่าวว่าโชคดีหลายครับมื้อนี้ แปดแสนพนะเพิ่นว่า
ฮะ
น้องหนึ่งเอ้ย วันนี้ได้เป็น
ท่านรู้ว่าอะไรดีแล้วไม่ทำ
หลายๆเก่าเด้อนะครับหลังจากทำบุญแล้วครับวันนี้ได้เป็นแสน
ก็เป็นบาป ยากอบ
วันหน้าได้เป็นล้านนะครับ
ตอบหมดเลยเนาะ
จากคุณพอ
ปัญหาของพวกเราก็คืออะไรไม่ท่องพระคำ
คุณลำพวนนะครับน้องหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมทำบุญ
เราก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหน ปัญหาของเราที่ไม่ท่องพระคำคือเราไม่อ่านพระคำ
ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับไปหาคุณพ่อ เพื่อนแล้วกัน
นี่คือสิ่งที่เป็นอันตราย
สำหรับผู้เจ้านะครับตอนเจ้าก็ไปได้ไปวัดนะครับไปวัด
สำหรับผู้นำ มากๆนะ โอเค
หลวงพระธาตุไปเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันพระ
เห็นพระคัมภีร์แล้วนะพระคัมภีร์ นะ
นะครับ
ถ้าเตือนอย่างนี้ให้เตือนเอาไว้อย่างนี้ว่าหนึ่ง
ก็ได้ไปร่วมกันนะครับทำบุญที่วัด
ถ้าเรามีหลายเล่ม
เพื่อสำหรับ
ให้เลือกเล่มที่จะใช้
พระเจ้า อยู่วัดนะครับก็มานมัสการไปครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ที่เดินทางร่วม
และไอ้เล่มที่ไม่ใช้เก็บลงถังไปซะ มันไม่มีประโยชน์อะไร มีบางคนเนี่ยซื้อมามันแพงเนาะ
ทำบุญตอนเช้านะครับเตรียม
ไม่กล้าขีดไม่กล้าเขียนด้วยซ้ำ
น้ำพระธาตุไปวัดพระเข้าที่วัดป่า
ก็ซื้ออีกเล่มหนึ่งที่มันขีดเขียนได้ เล่มที่ขีดไม่ได้ไปใส่หิ้งซะ
เทพนิมิตนะครับ
เพราะอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์มันไม่ก่อประโยชน์อะไรกับชีวิตของเราไม่ว่ามันจะแพงขนาดไหน
ขอกราบ เชิญเด้อนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ร่วมทำบุญน้ำเช้านะครับตอนเช้าที่วัดป่า
นะ มีครั้งหนึ่งเนี่ย
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซื้อหนังสือ
ขอเรียนเชิญนะครับ
ของนโปเลียนฮิล ตอนนั้นมันดังมากนโปเลียนฮิลนี่เขียนหนังสือดีมากหนาขนาดนี้
ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็
ใครไม่มีในสมัยนั้นเนี่ยเชยมาก
รับประทานอาหารนะครับ
หนังสือ How to ชนิดหนึ่ง
รับประทานอาหารไปเด้วยนะครับ
เมื่อ
หลังจากรับประทานอาหารโดย
ซื้อมา
เอ่อ
เนื่องจากความหนา
เอ่อดูนะครับคุณพ่อสมก็ได้
เลยไม่อ่าน เพราะอ่านทีไรมันก็ท้อใจเพราะมันหนา
นะครับหน้าปนะ
แล้วก็คอยไปจับถ้อยคำเข้ามาสักนิดนึงสักหน่อยหนึ่ง
มาซอย เป็นของเป็นของอยู่สามลังเลยนะครับเป็น
นะ
ก็
แล้วก็
ซอยงานมือนี้ก็
ในสุดก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลย เพราะไม่ได้เอามาใช้อะไรเลย
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อคุณพ่อสมเด้อ
ไอ้ที่มันแย่กว่านั้นก็คือ เมื่อเราไม่ได้ใช้เลย เราก็ไม่รู้จักมัน
แม่ทอร่องคุณพี่หม้อเนาะ
แล้วไปเดินที่ตลาดห้วยขวาง
แม่ทอร่องคุณพี่หม้อนะปนะมาทางนี้เด้อ
แล้วไปเจอ
ได้แม่ทอร่องไปเมื่อ
นโปเลียนฮิลที่เขียนอีกครั้งหนึ่ง
แต่น้อยก็ได้ฟังเสียงแม่ทอร่องหวานมือแรกเลย
แต่เพียงแต่ว่ามันเป็น พิมพ์ครั้งที่สองที่สามอะไรมันไม่รู้อะหน้าปกมันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่สีเขียว
ว่าเมียเด้อมือแรกมีหมอลำเด้อมือแรกเด้อ
ก็เลยคิดว่าตัวเองไม่มี
หมอลำสวีวันดำเนิน
ซื้อมา
จ้างมาหลายพันที่มือ
อ่านเอ๊ะมันอ่านไปอ่านมามันคล้ายๆมันเคยอ่านเจอตรงไหนวะ
นะครับ ไปเสียแล้วจะบอกกลับเด้อกินข้าวแล้ว
สุดท้ายก็คือว่ามีอยู่แล้ว
ตอนลำก่อน
ก็เลยมีสองเล่มถ้ามันเป็นเล่มหนึ่งกับเล่มสองภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แล้ว
ลำปากแดงชุดหมอลำสวีวันดำเนิน
อันนี้มันคือเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งหน้าปกใหม่
ตัวนี้ จะบอกกลับลำมวนลำ
เราไม่ได้อะไรเลยนอกจากต้องเสียสตางค์ซ้ำ
ก่อน สามทุ่มสี่ทุ่มนะครับเป็นรับบ้านนะครับติดตามกันนะครับเขามาเป็นมือนะครับดีใจ
นะครับ ดังนั้นถ้ามีพระคัมภีร์แล้วไม่อ่านจงซื้อเล่มที่อ่าน ขอใครก็ได้เล่มที่คุณคิดว่าจะใช้
หลายๆคนก็อยู่แล้วมาเป็นมือนะครับ
อันนั้นจะมีประโยชน์นะครับ
ช่วงนี้ก็
อ่านทุกวันอย่างสม่ำเสมอ
เชิญคุณพระต้องยินเปิด
ได้ไหม มันจะมีบางวันล่ะ
กิน
ที่คำใช้คำว่าสม่ำเสมอคือมีบางวันน่ะ
มวนกินพอไปนั่งเต้นไปนั่ง
ที่เราอาจจะไม่ได้อ่านมัน
เชิญครับ
มันเกิดอุบัติเหตุก็ขอให้มันมีน้อยหน่อย นะครับ แต่ขอให้เป็นสม่ำเสมอกับชีวิตของเรา นะครับ อ่านแล้วพยายามท่องสักข้อหนึ่ง จำสักข้อหนึ่ง วันหนึ่งจำไว้เถอะ พวกเราบางคนจะมีอายุยืน แต่ว่าอ่านหนังสือไม่ได้แล้ว มันแก่มันเฒ่าสายตามองไม่เห็น ในเวลานั้นน่ะพระวจนะที่จำน่ะมันจะกลับขึ้นมา แล้วเราก็จะย้ำอยู่ตรงนั้น คุณป้าวิภาที่อยู่กับอำเภอกันตัง เป็นอัลไซเมอร์ อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ได้แล้ว ไม่รู้ด้วยอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดแล้วมันมีพระคำออกมา เพราะว่ามันตกผลึกอยู่ข้างใน คนคนนี้ท่องจำพระคำเอาไว้ นะ แล้วลองคิดแล้วมันน่ากลัวไหม ถ้าเราไม่มีพระวจนะ เราไม่ได้สะสมพระวจนะที่ดี แล้วเราสะสมแต่เรื่องแย่ๆ แล้ววันหนึ่งเราอัลไซเมอร์ สิ่งที่ออกจากปากของเราเนี่ย มันมีแต่เรื่องเน่าๆ เรื่องที่เลวร้ายบัดซบเนี่ยนะฮะ ออกมาอยู่เรื่อยๆ แล้ว แล้วคนก็มองโหนี่ แก่เฒ่ายังลามกนะ อายุปูนนี้อัลไซเมอร์จำได้แต่เรื่องชั่วๆ คุณคิดว่าคนมางานศพมันจะปลื้มไหม นะ ชีวิตโหคิดว่าน่าจะอายุอาวุโสแล้วเนี่ยตายไปน่าจะมีเรื่องดีๆ กลับไม่มีอ่ะ เพราะอะไร วันหนึ่งสมองแห่งความจำของเรามันจะไม่เหลือ มันจะเหลือแต่ไอ้ที่มันจำได้ในอดีตถูกไหม จำได้แต่ในอดีต สิ่งที่มันตกค้างอยู่อยู่ภายใน ในเวลานั้นน่ะมัน lose control แล้วอะอะไรคือสิ่งที่เหลืออยู่ข้างใน ถ้าคุณเหลือพระวจนะนั่นน่ะคุณเหลือพระเจ้าอยู่ข้างใน ใช่ไหมฮะ เคยเห็นคนตายไหมเวลาก่อนจะตายเนี่ยเขาพูดว่าอะไรหลับตาไปเถอะท่องไว้นะอรหังสัมมาอรหังสัมมา เขาคิดว่าถ้าท่องอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอรหังสัมมาก็จะพาไปสวรรค์ เพราะว่าในชีวิตไม่เคยมีอรหังสัมมาเลยนะมีแต่สัมมาแล้วก็สัมไปสัมมาสัมไป ก็ไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวเลยก็ต้องหาเรื่องนั้น และพวกเราอ่ะมีพระวจนะพระเจ้าซึ่งบอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจาก
พระเจ้า
พระเจ้า มันเป็นถ้อยคำพระเจ้าแต่ว่าพระองค์ก็เป็นของพระองค์พระองค์เก็บไว้เถอะ นะพระองค์ก็จะสะสมถ้อยคำข้าพระองค์ไว้นี่แหละ ดังนั้นมันก็เลยไม่มีอะไรฉุกคิดชีวิตของเรานะจำไว้นะ ดังนั้นอย่า ทอดทิ้งการอ่านพระวจนะพระเจ้านะครับ